สวัสดีครับ เต้ LOFT MODIFY ครับผม วันนี้เรามีสิ่งพิเศษพิเศษนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่คันแรกนะครับสำหรับชุด F150 ก็ ขออนุญาตทำคลิปเองนะอะไรที่มันพิเศษพิเศษนี้เจอผมแน่ครับเต้ LOFT MODIFY ก็เดี๋ยวพาไปชมว่ามันมีอะไรฮะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากที่set up กันมาประมาณ 3-4 วันในส่วนของชุดงาน F150 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่กับรถคันนี้ครับ ไปชมกันครับผม นี่ฮะ ที่เราเห็นอยู่ฝั่งนู้นครับ เรายังไม่ได้ข้ามถนนนะ เป็นฟอร์ดหัวเดี่ยวฮะกระบะลอยทำหน้า F150 คันแรกครับของโลกนะครับ คันแรกของโลก คันแรกของทีมงาน F150 BODY KIT by TDN Hyper Sport เสร็จเรียบร้อยครับ รถจากชลบุรีครับพี่ต้นนะครับ จากชลบุรี สเต็ปเป็นยก 2 นิ้วนะฮะ คันนี้เป็นยาง 325 ขอบ 22 เป็นฟอร์ดหัวเดี่ยวหน้า F150 นะสีบรอนซ์เงินบันไดไฟฟ้า ช่วงล่างเป็นฮอตบิททั้งหมดครับนะช่วงล่างคันนี้จะเป็นช่วงล่าง ของเอเวอเรสต์ หล่อมากๆครับนะพี่เจ้าของบอกถูกใจจริงๆ เดี๋ยวไปข้ามฝั่งแล้วก็ไปดูกันว่า รถคันนี้ หล่อขนาดไหนนะครับ ไปชมกันครับ ไปข้ามถนนกันครับ รถเยอะนิดนึง นี่ฮะทีมงานกำลังติดสติกเกอร์ ติดลายเซ็นครับ LOFT MODIFY เก็บด้วย F150 Body Kit ครับ on Ford หัวเดี่ยว นะครับ คันนี้เป็นคันแรก
ในวัน
ของโลกเลยทีเดียวเชียวครับ คันนี้ได้รับความไว้วางใจจากพี่ต้นนะครับ
ธันวาคม 2563 มีการเลือกตั้ง
ให้จัดทำ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
F150 นะมาคันนี้ก็เป็นชุดช่วงล่าง
และสมาชิกสภา
2 นิ้ว
องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
นะครับบนด้านซ้ายหน่อยหนึ่งก็ได้ แล้วก็ ล้อยาง
ผมในนามของผู้ช่วยหาเสียง
ครบเซ็ตเต็มระบบ
ของนายชาญวงเพชร
ปีกนกช่วงล่างฮอตบิทสปริง KK1 หน้าหลังครับ เป็นด้านหลังเป็นยกขึ้น 1 นิ้ว ด้านหน้ายกขึ้น 2 นิ้วนะครับ ชุดหน้าเป็นของ TDN Hyper Sport นะครับ ใส่ไฟตัดหมอกหล่อเรียบร้อย นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เพื่อนๆที่ใช้หัวเดี่ยวนะ อยากจะปรับเปลี่ยน ลุคนะของรถท่านเองครับ มาได้เลยครับของนี้ถือว่าลงตัวสุดๆ หล่อมากๆ ไม่มีใครทำเลย ผมยังชอบเลยครับเจ้าพี่เจ้าของบอกถูกใจมากๆครับ ยิ้มแก้มปิ่มเชียว นะครับ ส่วนรายละเอียดของล้อครับล้อตัวนี้เป็นล้อหมาใหม่นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้ย้อนแสง นะฮะล้อมาใหม่ เดี๋ยวดูล้อแป๊บหนึ่งครับกำลังจัดการ เช็ดทำความสะอาดถ่ายรูปกันนี่ฮะล้อเป็นล้อ Eagle Wheel ครับ ล้อ 22 กว้าง 12 นิ้ว offset -44 นะฮะแล้วก็มี milling แบบนี้ วิบวับวิบวับนะครับวิบวับเลย ยาง 325 55 22 325 50 22โทษทีครับ ยางเป็นแอมทรายนะครับ mud terrain เนี่ยช่วงล่าง hot bit ปีกนก option ครับ สีแดงแดงแบบนี้ฮะให้ดูเด่นๆ เห็นว่าเป็นของแต่ง ชุดช่วงล่างโช้คเป็น sub tank ปรับ 8 ระดับ สปริง KK1 ครับ เดี๋ยวดู sub tank ฮะ sub tank สวยครับ เนี่ยฮะ แทงสวยครับ ชุดช่วงล่างประมาณนี้นะครับ ขับดีแน่นอน บันไดไฟฟ้าจาก e-board ครับ ตรงรุ่นสำหรับหัวเดี่ยวนะขึ้นลงง่ายครับ ด้วยบันไดอัจฉริยะ นี่ครับเดี๋ยวดูผมปิดให้ดูเดี๋ยวผมปิดให้ดู นี่ฮะบันได ป๊าบนี่ สำหรับหัวเดี่ยวมีตรงรุ่นครับ e-board บันไดไฟฟ้าอัจฉริยะ มาดูมุมด้านข้างกันดีกว่าว่าหล่อขนาดไหน เนี่ย เฟี้ยวเลยครับเฟี้ยวเลยครับ หัวเดี่ยว ของแปลกครับของแปลกฮะของแปลกติดสติ๊กเกอร์แป๊บหนึ่งฮะ ใครที่สนใจอยากได้สติ๊กเกอร์ร้านมาได้เลยครับแจกฟรีแจกฟรีนะครับคันนี้เป็นกระบะลอยหัวเดี่ยว ด้านหลังก็ใส่ได้เลยครับ แต่ว่าเรายกขึ้นนะจัดทรงให้สวยงามใช้เป็นสปริง KK1 นะครับ เพื่อนๆที่สนใจครับใครมีหัวเดี่ยวครับกระบะที่เป็นเขาเรียกอะไรที่หมายปองของ ใครหลายคนนะครับ เพราะว่าเป็นต้องสั่ง pre-order ถึงจะได้ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ครับ bi-turbo นี่ครับ ลองดูกันแล้วกันนะครับว่าเรื่องความเนียนความเนี้ยบ fitting ต่างๆ ในชุดแต่งของเขานี่ต้องยอมครับ อย่างกับรถออกจากศูนย์มาเลยนะครับ สวยงามจริงๆผมให้ดู จะบอกว่าผมจะหาว่าผมโม้ นี่ครับ fitting gap ต่างๆ ครับ ระหว่างฝากระโปรงระหว่าง กระจังหน้า ไฟหน้าก็จะมีโลโก้แบบนี้นะครับ แต่ไม่ได้เปิดไฟหรี่ ไม่เห็นกันเลย โอเคนะครับ ใครที่สนใจฝากด้วยครับ LOFT MODIFY ครับ ร้านอยู่ที่รังสิตคลอง1นะครับ ผมเต้ LOFT MODIFY ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับ ไม่สะดวกมาโทรมาก็ได้ครับ หรือ add ไลน์ที่ ID Line LOFT MODIFY นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด body ชุดช่วงล่างล้อยางต่างๆ เรามีให้เลือกให้ตัดสินใจกันได้ณ ที่ร้านได้เลยครับ พร้อมจบ มาเลยฮะ ผมเต้ LOFT MODIFY นะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม